จังหวัดสองห้าแปด แปดห้าแปดห้าแปดสองตัว ตรงนี้สวยกว่า
นี่ได้ไหมอัน สองเขาที่ไปแจกเงินซอยหลวงพ่อ
ซื้อดอกไม้ไปไหว้ข้างบนหน่อยไหม
หลอกยาก
แต่เป็นจูของยายติ่น ยายติ่นที่ว่าผ้าเขาไปใช้
ว่าที่ว่าเมื่อนั้นเป็นเป็นว่าเป็นธุรกิจ เมื่อวันที่เลย
ถวายห้องน้ำก็ที่ห้องน่ะ
ครับ
อยู่บ่แมนยี่สิบเก้าวันที่สามสิบเมื่อนั้นมันเป็น
ว่าถวายมือ
ถ่ายภาพนิ่งนะ
บ่มีคนพูดได้ อันนี้อันนี้ยกยกเก็บบอดแม่นยกกระเป๋าเก็บบอดนี่เลยแบงค์ยี่สิบหนึ่งกระเป๋าไปร้อยหนึ่งกระเป๋าไป
แจกทุกคน
แม่กุ้งแจกแจกอยู่คนละห้าสิบบาท แต่ คนเดียว
หลวงพ่อหลวงพ่อแจกซอยหลวงพ่อ หลวงพ่อ
อืมมาไหว้พ่อปู่
ที่เขาให้มาสองชุดเนี่ยไว้ที่บ้านอัน ก็ไม่รู้ให้มาสองอัน
ใช่เอ่อมีองค์แบบของที่ว่าอย่าง
ยังเลยนะเพิ่งมา
ขายไปเลยเดี๋ยวฉันลบทิ้งได้
ทูบอันเนี้ยเราไปจุดที่บ้านอ๋อเหรอ พ่อเราไปจุดที่บ้าน อ๋อนี่แรงนี่อยากได้อะอ๋อเขาไม่เห็นให้หนูเลย
เดี๋ยวก็ไปไหว้
ได้
ของเราของเรามัน มาจุดเลย
นี่น้องหนูเขาเอามาจากข้างนอก อ๋อเหรอ ไม่มีเราเลี้ยงเด็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้จุดแล้วกันจะได้ได้ได้พร้อมกันงั้นงั้นพี่ส่งไลน์ด้วยนะลงไลน์นะ จ้ะเอาไว้ก็ได้
มาฉันไม่เห็นว่าตายฉันฉันดูเลยว่า
ตาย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  ขอบคุณมากค่ะ ไหว้ฝั่งโน้นยัง เรียบร้อย
ตรงนู้นก็ด้วยตัวสีขาว
ไหวไหม
จะต้องนั่งเลย
จ๋อหอมหอมว่าต้องยกนั่งตรงแท่นมั้ง เขาไม่ให้ขึ้นหัวใหญ่อะ แตะไว้ได้ไหมแตะไว้
เออเจ๊หลีห่วงก็ถ่ายเก่ง เดี๋ยวเดี๋ยวให้แกถ่ายก่อนเออแกถ่ายเก่งด้วย
แล้วแกถ่ายเก่งด้วยไงจับปุ่มเป็น
ใช่ใช่ถ่ายสวยหนูจำได้
พี่นาง
พี่น้องนู้น
ยืนเหรอ
ถ่ายรวมอยากชิดอีกนิดนึงนะ
มามาจะได้สวยๆได้ได้อยู่
ต้องยกมือไหม ไม่ต้องไม่ต้องพนมแล้วเนาะ
เฮ้ยนี่ก็ได้เลยนี่
น้องนั่งข้างหน้าถอยถอยไปอีก
ถอยอีกค่ะ ไปเยอะๆเลย ไปเยอะๆเนี่ยได้รูปสวยค่ะ
ใจดีจังเลยว่ะ
อันนะคะ ตัดเอวไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
โอ้โหน้องนิด
สวยนะ เธอยืนตรงนี้หันหน้ามายุ้ยถ่ายภาพนิ่งให้เดี๋ยวส่งให้ ดีหนึ่ง สอง
ตอนแรกว่าจะลงไปข้างล่างแล้วให้ยืนบอกไม่ได้เอาคนนี้ลงไป
ให้น้อง
สีเรามันกลมกลืนไง
น้ำมันชุบให้ไหม เอาเลยค่ะเอามันอยู่ให้พวกมันกินไปแล้วไป
เดินอีก อยู่ข้างหน้าเพราะสีก็แตก มาเจ๊ พี่ฟ้ามาถ่ายถ่ายคู่กัน
ขออนุญาต
เอามา
เร็วเร็ว
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะเอาเลยค่ะ
เอาคู่ก่อนเลย
ไม่เป็นไรคู่เพราะที่มันแคบ
เดี๋ยวไปก่อนเรียกรถเขาคอยด้วยนะ
ไม่ปิดไฟใช่ไหม
เอาเลยมาเลย
มันล่อกันอย่างนี้แหละ ไปไม่รอด
รอดแล้ว รอดไปรอดมาเหรอ
ครั้งเดียวก็ได้
มือมือถือใครอ่ะ
ถ่ายไหมคะ
ยืนไม่ยืนนี่
อ่ะเจ๊มา
บอมยังเฮ็ด
บอม
ขอบคุณด้วยนะคะ
พูดนี้ลอตเตอรี่
ชนะยังว่าเรา
แต่แบบนี้เลย
ก็ดูแล